ดูดเต้าไม่ทันใจอะเนาะ ดูดขวดแม่ก็ป้อนไม่ทันใจ จีโน่จับขวดดูดเองเลยตอนเนี้ย อือหือ อีกหน่อยแม่ไม่ต้องจับให้แล้วมั้ง ดูดเองอย่างเงี้ย อ้าว เคลิ้ม เคลิ้มซะละ เคลิ้มซะละ ยกขึ้นหน่อย ยกไหวหรือเปล่า อ่า แม่ช่วย อ่า นมเจ๊เข้าปากครับ อืม ดูสิครับ
ที่ฉันกินที่โคเลอร์ในนิวยอร์กเมื่อสามปีก่อนเลยนะ
อ่า กู๊ดไนท์ก่อนเลยจีโน่หลับคาขวดนมแล้ว กู๊ดไนท์ครับ